วันนี้เราอยู่กันในเกม Baby in Yellow นะฮะผมก็ คืออ่ามันมันคือเกมแปลตรงตัวนะ เด็กเสื้อเหลืองนะฮะเออ มีเด็กเสื้อแดงไหม โอเค งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับบทแรกนะฮะ สวัสดีเจ้าหนูน้อย เอ๊ะโอ้โหมองมองไม่เลิก มองไม่พัก ป้อนอาหารน้อง หยิบขวดจากตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นตู้เย็นอยู่ไหนอะ ใช่เฮ้ย น้องวาดรูปเหรอ <laughs> เดี๋ยว ทำไมไอคอนหยิบมันแบบ เอาไอ้หนู กินกินเข้าไปโอ้โหโอ้โห ไอคอนหยิบ ดูรังเกียจมาก โอ้ ตดด้วย เลยดูหน้าโคตรหลอนเลย พาน้องไป ยังโต๊ะเปลี่ยน โต๊ะเปลี่ยนอยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนู้นหนอ หน้าโคตรหลอนเลยแล้ว ดูมันทำหน้าสิ ใช่ไหมอ่ะ อ่ะอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวเปิดทีวีไว้ให้อ่ะ เอ้ยแมว โอ้โหมองตาไม่กระพริบเลย น่ากลัวชิบ มันอยู่ตรงไหนอะโต๊ะเปลี่ยนอะ อ๋อโต๊ะนี้เหรอ โอ้โห หนูหลับหนูกระพริบตาบ้างก็ได้นะลูกนะ เอาวาง เก็บแมวก่อน ได้แมวตัวที่สองแล้วเสียงโอ้โหหลอนอยู่เด้อ เอ้า เอ้า เอาน้อง น้องน้องไปไหนอะ Hello your baby เอ้าใครทำอะไรน้องอะ อ๋อยิ้มเฉย เอ้าก็เพิ่งเปลี่ยนผ้าอ้อมให้มาตดใส่ อะไรเนี่ยโอ้เรานะ ไปไปไปขึ้นไปนอนไป อืมอืม ห้องนี้ล็อกอยู่ เปิดได้ ห้องอะไรวะ ห้องอะไร เออโทษหนู โอ้ กดผิดโทษทีลูก ไปนอนนอนนอนนะนอนนะนอนซะนะ ตามหานิทานแล้วนั่งลง เอาแมวก่อนเลยอย่างแรก สักครู่นะ อ่ะเอาตุ๊กตาไปเล่น เอาตุ๊กตาไปเล่น โอ้โห ตุ๊กตาเหมือนน้องเลยอะ หมูทำหน้า นี่หมุนลูกโลกด้วยอะ อืม เจ้าชาย และ แมวเหมียวเหรอ โอเค นั่งอ่านให้ฟังแล้วกัน นะ แค่นี้เหรอ แค่นี้เหรอ ออกจากห้องแล้วปิดประตู อ๋อ น้องหลับไปแล้วนะฮะ รอพ่อกับแม่ดูทีวีบนโซฟา โอเคฮะ น้องหลับไปแล้วนะฮะ เราก็จะลงไปที่โซฟา ก่อนที่เราจะลงไปโซฟาผมรู้สึกว่าเรา ยังมีภารกิจอย่างอื่นที่เราต้องทำนะฮะ นั่นก็คือการหาไอ้แมวดำทั้งหลายนะฮะ นี่แน่ <laughs> ปิดหน้าเฉยเลย เออ อะไรอ่ะ อืม แมวดำในห้องน้ำเราเก็บไปแล้วเนาะ นี่ไง เฮ้ย เอ้า บอกแค่แน่นะ เขาเขาพูดประมาณแบบว่า อ่า เขามาทำงานที่นี่ครั้งแรกนะฮะ ในคืนแรก แล้ว มันก็เกิดเหตุการณ์อะไรไม่ดีกับเขาขึ้นนะฮะ ที่เขาพูดนะ นั่งพักบนโซฟาไปก่อนแล้วกันนะครับผม อืม อืม โอ้ยดูทีวีไปก็เริ่มง่วง แต่ทีวีไม่เป็นสีส้ม อ๋อ น้องร้อง จะหลับก็ไม่ได้หลับชีวิต ฮะ เดี๋ยวนะ ประตูเปิดเอง ว่าไง เอ๊ะ เอ้า ฮะ ลงมาตอนไหนอ่ะ หนูลงมาตอนไหนนะลูก ฮะ หนูลงมาตอนไหนเนี่ย ให้หนูกลับไปนอน หนูกลับไปนอนมา พี่กล่อมมา วางตุ๊กตาที่ ฮะ วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง ฮะ นี่ โอ้ นี่ใช่ไหม อ่ะ แล้วหนูจะเอาอะไรอ่ะลูก อ่ะนี่อ่ะเอาไปใส่ไป โอ้เตะออกซะด้วย ตุ๊กตาอะไรอ่ะตุ๊กตา ตุ๊กตานี้ดื้อด้วย เอ้า อ่ะ ไอ้นี่เหรอเอ้า ตุ๊กตาแมวจริงด้วยออกจากห้องแล้วปิดประตูแล้วน้องไม่นอนเหรอ อ๋อโอเคโอเค เขาบอกให้ออกจากห้องแล้วปิดประตูอ่ะ พักผ่อนกลับไปดูทีวีที่โซฟาเหมือนเดิมโอเค อืม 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 เอาหลับไปแล้ว ใครมันเปิดประตูวะ น่าจะได้พักสักที และดูทีวีทีไรก็ง่วงนอน ก็คือทีวีไม่อะ ทีวีมันเป็นสีส้มไม่มีรายการอะไรให้ดูเลย คืนที่สองครับผมอยู่ๆน้องก็หัวเราะขึ้นมาแล้วก็ ดูสิดูตลกใช่ไหมล่ะเด็กทารกพูดได้ด้วยประเด็น พี่เลี้ยงบอกว่าอ้าพี่บอกแล้วว่าอย่าทำอย่างนั้นไง บทที่ชอบบทที่สองนะบทที่สอง ลิ้นพันบทที่สองฉากที่หนึ่งนะฮะผมก็อ่าเรากลับเข้ามาในบ้านนี้แล้วนะฮะผม อ่า หยิบขวดจากตู้เย็นนะฮะเขาบอกให้หยิบขวดจากตู้เย็นก่อนนะฮะผม ขวดอ่ะ อ่ะ ฮะ อ๋อ แอบกินมะเขือเทศได้ไหม ขวดนมหายไปไหน ไข่มันพิเรนนะขวดนมไปเล่นไหนนะเมื่อกี้ไข่มัน เดินมาปิด ประตู อ๋อ อืม เอ้า ปิดประตูทำไมอ่ะไข่มันพิเรนนะฮะโอ้ อยู่บ้านแค่สองคนนะน้องเนาะ อืมดูน้องยิ้มดิ น้องจะน่ารัก ใช่ไหม น่ารักน่ารักจังเลย น้องยิ้มอ่ะ โอเคโอเคพี่เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ผ้าอ้อม เฮ้ย ไม่ใช่ละ เอ้า ไอ้ผ้าอ้อม ไอ้ผ้าอ้อม เฮ้ย มันจะขึ้นไปไหนล่ะเฮ้ย มานี่ โอ้โห เสียงหัวเราะ ใส่แว่นด้วย อ๋ออ๋อไปไหนนะอ๋ออ๋อ ไอ้นี่ อ๋ออ๋อ ล็อกอยู่ไม่ใช่เหรอ เอ้า ซื่อบื้อ โอ้ยผ้าอ้อมเว้ย ไปไปไป ชีวิต ดูอ๋อ หัวจะปวด อย่างชอบเลย อ๋อ ฮะ ฮะ เอ๊ะ อ๋อน้องหลุดออกจากมือไปตอนไหนวะ แล้วหนูมานั่งทำไมตรงนี้อะลูก เป็นอะไร หนูกลัวอะไรลูก กลัวอะไรฮะ ใครทำอะไรหนูไปนอนดีกว่า อืม ให้อ่านหนังสือนิทานให้ฟังอีกแล้ว วันนี้เป็นเจ้าชายกับกระต่ายน้อยเหรอ ว้า เจ้าชายวิ่งตามเธอไป และกรีดร้อง หยุดเธอ อ๋อ อะไรลูก โอ้โห แล้วจะ โยนทำไมล่ะ โอ้ย วันนี้ก็คงเป็นตุกเป็นกระต่ายใช่ไหม ไป อ่ะ แอช อ่ะต่อนะ อืม มา เอา เอาหลับไปแล้ว ไป ชิมดีกว่า ว่าแต่ กระต่ายหายไปไหนวะ พักผ่อนอีกแล้วเหรอ โอโอเค นี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วมั้ง น้องหลับแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว แล้วกระต่ายมาอยู่นี่ได้ไง นี่อะไรอ่ะ ข้าวอะไรอ่ะ แล้วใครมาสวัสดีครับ ก็ฮะ อ๋ออะ อ๋อ เป็นอ๋อฮะ แล้วก็เมื่อกี้อ๋อ เมื่อกี้กระต่ายเดินเดินแบบ อืม ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เงียบสงบอ้ายนั่งดูทีวี ให้มันจบวันนี้ไปดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อืม ช่างมันแล้วกัน ครับผม โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในคืนที่สามแล้วนะครับผม สำหรับ อ่า บทที่สาม ฉากที่สามนะครับผม อืม พี่เลี้ยงพูดว่า ราตรีสวัสดิ์ฝันดีนะ น้องบอกว่า น้องจะโชว์ความฝันให้ดู โชว์ความฝันอะไรอ่ะ โชว์ความฝันอะไร อ้าว วันนี้เราไม่ อ่ะ กำลังจะมานั่งดูทีวี แป๊บหนึ่ง พี่มาแล้ว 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 มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ออกจากห้องแล้วปิดอ่ะ โอ้ เอ็นดูแท้ หาอะไรกิน บางทีอาจจะมีขนม เอ้ย มี ขนมปังชีสเปล่าวะฮะ อ๋อที่เรามานี่มันเป็น อ๋อ เครื่องปิ้งขนมปัง อืม ก็ชีสอยู่ในตู้เย็นเนาะ หยิบมา วางเข้าไป ปิ้งเลย โอ้ย อุ้ยอ่ะ โอ้ย โอ้ย อยู่ๆแม่งระเบิดอะไรเนี่ย ฮะ อะไรอ่ะ ป้อนน้องสิเจ้ามอนสเตอร์ คือ คืออะไร คืออะไร คืออะไรอ่ะ ฮะ What the fuck อ่ะ จะเอาเหรอ อ่ะ เอาไปสิ อ่ะ อ่ะ กินไปสิ อ่ะ หืม อืม กินไปสิ อ่ะ อะไรอ่ะ โอ้ เมื่อกี้ได้ยินเสียงน้องร้องด้วยอ่ะ อ้าว ตัวน้องล็อกอยู่ อืม นี่ไงแมวดำ อืม ประตูนี้เข้าไม่ได้ฮะ แต่เราต้องทำอะไรต่ออะ มันบอกให้ป้อน รถไฟแล้วกันนะ What the fuck คืออะไรอะ ให้ป้อนอะไรอะเองจะกินอะไรอะ เองก็ว่ามาสิ อ้าว อืม ว่าแต่ทำไมอ้าว หืม อยู่ๆตู้เย็นก็มีของกดอะ ชีวิตหนาวก็หนาว อะไรเนี่ย ฮะ ต้องไปทางไหนนี่ ยังมีประตูด้วย เย่ออกห้องมาแล้ว ว่าแต่ สวัสดีฮะ อ่ะ ห้องนี้เหรออ่ะ ว่าไงหนู อ่ะ กินเข้าไปซะ อืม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 ดูท่ายิ้มสิ อะไรอ่ะ ฮะ จ๊เอ๋ว่าไงลูก โอ้ คืออ้าวตัวอะไรวะเนี่ยน้องโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตาย ตายตายอะไรเนี่ย กระจกไหนอ่ะ โอ้ น้องอยู่ไหนอ่ะ น้องอยู่ไหนอ่ะไอ้หนูลูกไอ้หนู อ่ะไป โอ้โห แล้วหนูไปนอนทำไมบนนั้นนะลูกนะ หลับแล้วเหรอ ซนนะเราเนี่ย ดูเล่นของ โอ้โห รกไปหมดเลย น่าอะไร แล้วหนูไปอยู่อะไรกับของเล่นนั่นเหรอ อะไรอ่ะ นิทานเรื่องใหม่เหรอ มันจะให้พี่เล่านิทานเรื่องใหม่ให้ฟังเหรอ ไปนอน ไปนอนไอ้หนู ลงไป ลงไป นอน วางตุ๊กตาที่ถูกต้อง วันนี้น่าจะเป็นแกะ อ่ะ เอาไป นิทาน เจ้าชายกับ เจ้าแกะ มันจะเกี่ยวกับเจ้าชายหมดเลยเหรอลูก เออ อะไรอ่ะ หึ น้องทำอะไรอ่ะ น้องจะทำอะไรพี่อ่ะ อะไรอ่ะ น้องส่งพี่ไปไหน พี่ไม่อยากไป ว้าว
Good night.
Good night Good night ครับ ครับ ฮะ แค่นี้เหรอ เอาอีก ตอนนี้เอาอีก <laughs> เอายังมีอีกเหรอ โอเค เข้าสู่อพาร์ตเมนต์นะฮะลุง โอ้ อพาร์ตเมนต์เลขแปดด้วยนะประเด็นอะ ไหนเอ่ย ห้องเราอยู่ไหนอะ อันนี้ก็ล็อกอยู่ ล็อก ห้องเราห้องสิบ โอเค ห้ามขึ้นไปชั้นบน ใส่ท่องคาถาอะไรวะ ทีวีเหรอ ฮัลโหล อืม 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 แล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอ่ะ ห้ามขึ้นไปชั้นบนอ่ะ อืม ยิ่งห้ามยิ่งยุอ่ะ ขึ้นไปดีกว่า สวัสดีจ้า โอ้ เสียงชัดแจ๋วเลย สวัสดีจ้า เออ ห้ามหากระต่ายสีขาว ว่าไงเจ้ากระต่าย ใครมันท่องอะไรอยู่ในหูวะ กระต่ายสีขาว โอ้โยนขวดนมทิ้งแม่งเลยไอ้กะ ว่าไงเจ้ากระต่าย มันอยากออกไป ไงอ่ะ โอเคไป เราไปด้วยกันแล้วกันเจ้ากระต่าย